สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับแปปปั่นอยู่เช่นเคยนะครับวันนี้แป๊บจะมาเล่นเกมสล็อตแมวแปะนะครับด้วยทุน400บาทนะครับด้วยเทคนิคทุนน้อยนะครับทำยังไงนะ ปั้นทุนน้อยสู่เงินเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับด้วยทุนแค่หลักร้อยเองนะครับทุกคนวันนี้มาทุน371บาทนะครับแนะนำเล่นช่วงคนเล่นน้อยๆนะครับเทคนิคนี้ได้ผลดีตลอดนะครับอันคลิปนี้นะครับผมเล่นช่วง ตีหนึ่งนะครับมาดูกันนะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ค่าแกนผมขึ้นมา 28,000นะครับอีกเทคนิคที่อยากแนะนำนะครับเล่นช่วงค่าแกนขึ้นเยอะๆนะครับโอเคไปดูเลยนะครับ bet ไปเลยนะฮะ bet ที่25บาทนะครับมาดูกันนะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ คือถ้าแตกทีเดียวนี่ผมก็จะถอนเลยนะครับเทคนิคได้แล้วเลิกนะครับยังใช้ผลได้ยังใช้ได้ผลอยู่นะครับใครที่ ยังไม่มีเทคนิคในการเล่นประกอบการเล่นนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บมีคลิปมาลงให้นะครับแล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆมาแนะนำทุกคนตลอดโอ้โห free game เข้าโดนทุกคนแมวโอ้โหสวยครับทุกคนโอ้โหสวยฮะแป๊บเดียวเข้า free game นะครับเข้าแมวเลยนะฮะ แมวแปะนี่คือสุดยอดจริงๆนะครับคือเข้า free game เราไม่ต้องห่วงแน่นอนเพราะว่าแตกหนักจริงๆนะครับเกมนี้นะ ทุนได้300นะผมหมดไปประมาณ50บาทเองนะครับทุกคนเข้า free game นะครับได้10 free spin นะครับมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ bet 25บาทก็น่าจะเยอะอยู่นะครับทุกคน มาดูนะครับ เทคนิคนะครับขอทบทวนนะครับเล่นช่วงคนแตะช่วงคนเล่นน้อยๆนะครับข้อ1นะข้อ2เล่นช่วงค่าแกนเยอะๆนะครับ 28,000นี่กำลังโอเคเลยนะทุกคนประมาณหมื่นขึ้นนี่คือดีเลยนะครับทุกคนให้แนะนำให้ทุกคนเข้าไปเล่นเลยนะครับ แล้วก็เลือกเกมแมวแปะนะครับเป็นเกมที่แตกง่ายเลยอันดับ2นะครับเกม1คือเกมโลมานะครับที่ผมจัดอันดับนะอันดับ2คือสล็อตแมวแปะเกมนี้เลยนะครับ Supreme Kai Chain นะครับใครที่ หาเกมไม่เจอก็อ่านชื่อภาษาอังกฤษได้นะครับโอเคผมแตกมา500นะครับทุน300วันนี้สุดจริงๆนะครับทุกคน5 free spin นะครับ โอ้โหเท่าไหร่ครับ700ฮะทุกคนอย่างสุดครับอาแปะของเรานะฮะ ขึ้นมาพันแล้วนะครับถ้ารวมจากทุนผมนะครับ เหลืออีกแค่3 free game สุดท้ายนะครับขึ้นมา 1,100 แล้วโอ้โหทุกคนครับ โอ้โหแมวแปะนะฮะ คือไม่ยังไม่มีรอบไหนที่ bet แล้วเกลือเลยนะครับ แมวแปะนี่คือสุดยอดเพราะว่าเขาล็อกวายมา2ช่องนะทุกคนโอเคครับขึ้นมา 1,500 นะครับ แตกมา 1,500 ทุกคนเป็น 1,800 นะครับเกือบ 2,000 นะครับคลิปนี้สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับใครที่สนใจสมัครนะครับเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ slotxo 45นะครับ เกมอาแปะนะหรือว่าเกมไหนก็มีหมดนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับเล่นเว็บเดียวกับผมอุ่นใจปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่าผมอัปเดตโปรโมชั่นอัปเดตเว็บทุกวันนะครับว่าถ้าวันไหนมีคนโกงหรืออะไรก็สามารถ add ไลน์มาบอกแป๊บได้นะครับว่าเว็บนี้โกงนะครับถ้ามีผมก็จะพาทุกคนย้ายเว็บเลยทันทีนะครับเพราะว่าเว็บนี้ยังไม่เคยมีประวัติการโกงนะครับจากที่มีเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาสมัครกับผมแล้วก็ มาเข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะครับ ที่คุยกันอยู่ก็ยังไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีการหลอกลวงนะครับ อุ่นใจได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีการโกงเมื่อไหร่ปุ๊บแป๊บก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าเว็บนี้โกงนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนย้ายเว็บไปเล่นเว็บอื่นนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับ ก็เชื่อใจได้นะครับ เพราะว่าแป๊บเล่นตั้งแต่คลิปแรกที่ลงนะครับ ก็ประมาณ 20 คลิปนะ เป็นเวลาประมาณ 1-2 เดือน 1-2 เดือนแล้วครับ ยังไม่มีการโกงเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรด้วยทุนเท่าไหร่แตกเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกแป๊บได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากเล่น SLOTXO เว็บเดียวกับแป๊บนะฮะ ระบบ auto ฝากถอนเร็วเกมไม่หน่วงไม่กระตุกเล่นผ่านแอปได้ สมัครวันนี้รับโบนัสฟรี 50% นะฮะ แอดไลน์ไปที่ @pap8 นะครับ